กลางสระน้ำพระเดชพระคุณหลวงปู่ใหญ่นะครับ พระสงฆ์ตั้งก่อนเลยนะครับนิมนต์ตั้งก่อนแล้วก็ต่อด้วยสามเณรนะครับ ตั้งเป็น4แถวเหมือนเดิมนะครับ ภาพจะเริ่มจับตั้งแต่เข้าประตูนี่นะครับ เราต้องถือนะครับ นิมนต์ยืนก่อนนะครับ ตั้งแถวก่อน เอานิมนต์นะครับนิมนต์พระสงฆ์ครับ ช่วยจัดดิ ไป ทั้งถือ จัดนี่แม่ชี้ออกไหมให้ยืนสี่จัดแม่ชี สามเณรไว้ครับสี่แถว สามเณรจัดเอาไว้ครับตรงนี้ เหมือนกับเมื่อวานนี้ครับแถวตอนสี่นะครับ เอา ตรงนี้วกมาหนิเล็กน้อย อันนี้นิมนต์ ครับ ยืน หลังพระสงฆ์นะครับ รอ ดูทางด้าน ตอน ป้ายอย่างนี้ถือรองเท้า นะครับจากนี้ไปถึงแค่นี้เองนะครับเป็น ครับ เดี๋ยวผมถามช่างภาพก่อนเขาตั้งกล้องตรงไหน เอาตาเพี้ยนกล้องจะให้ทางเหนือหรือทางใต้ เจดีย์ ใส่เรามือกล้อง ให้ภาพจะสวยไหม เพราะว่าจะต้องทำเห็น เอาสามเณรเข้าต่อแถวนะครับ ตั้งทั้งพี่ไม่ซีไม่ เอาทางไม่ชี้ต่อได้ครับนี่ ขึ้นมาครับซีเหมือนเดิม
ได้ก็ได้
นี่กันอยู่ระวังเน่นครับนั่นก็ได้
กล้องมาทางได้ก็ได้ตั้งประโยชน์เดี๋ยวเขาจะเดินท่าเอาเองดอกเขาถนัดจังไดก็ตั้งประโยชน์เขาไปตามเอง
ครับครับ แม่ตุ่มแนะนำให้นะ ครับ ครับไปทางนี้ก็ไปทางนี้ครับท่านครับ ครับพี่น้องพุทธศาสนิกชนที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้เป็นวันที่ 16 มีนาคมปีพุทธศักราช 2563 เป็นปีที่แสดงความเคารพเป็นแสดงการมุทิตากิจแด่หลวงปู่ทองอินทร์กตปุญโญ วันที่ 16 มีนาวันนี้นะครับจะออกเดินธรรมยาตราจากที่นี่ไปจนถึงสวนป่าไม้ยางการออกเดินทางนั่งบัดนี้นะครับ นิมนต์ครับ เอาออกเดินนะครับออกเดินแล้วอย่าลืมนะครับอย่าแซงกันนะครับ ครับในวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่พวกเราเหล่าพุทธบริษัทในนามศิษย์พระเดชพระคุณหลวงปู่ทองอินทร์กตปุญโญ ได้ถวายมุทิตากิจกับหลวงปู่นะครับ ถวายมุทิตากิจกับหลวงปู่ในการออกเดินนะครับธรรมยาตราจากหอ ศาลาหอฉันนะครับไปที่กุฏิสวนป่าไม้ยางของพระเดชพระคุณหลวงปู่ทองอินทร์กตปุญโญ วันนี้วันที่สองภาพก็คงจะสวยงามนะครับให้เป็นแถวนะครับอย่าแตกแถว นะครับถ้าไม่คุยกันได้จะดีที่สุดนะครับนึกในใจ นะครับจิตใจอยู่ที่ตัวเองประนมมือนะครับประนมมือด้วยนะครับ ประนมมือ ครับ ประนมมือถือรองเท้าไปด้วยว่าอย่างนี้นะครับผู้ช่างภาพแนะนำนะครับ ถือไปจนถึงนั่นแหละครับทางออกแล้วถึงสวม แล้วก็เดินต่อ สามเณรก็อย่าคุยกันนะครับ เอาบุญตอนนี้ล่ะบุญจะเกิดจากความสงบบุญจะเกิดกับผู้กระทำนะครับ คนไหนส่งเสียงดังคนไหนทำความรบกวนคนอื่นบาปจะเกิดขึ้นแก่ผู้กระทำนะครับ ด้วยเหตุนี้ก็ขอฝากสามเณรบวชใหม่ทุกคนทุกรูปนะครับ ตอนเย็นไปเปิดดูนะครับ จะเห็นว่าตัวเองเดินอย่างไรนะครับ ก็จากประตูทางด้านทิศตะวันตกออกทางด้านทิศตะวัน ออก แล้วก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับไปที่กุฏิหลวงปู่ใหญ่ หลวงปู่ศรีมหาวิโรนะครับ ครับก็เป็นภาพที่น่าชื่นชมยินดีสวยงามนะครับ เกิดจากความสามัคคีนะครับ สุขาสังคัสสะสามัคคีความสามัคคีเท่านั้นเป็นบ่อเกิดแห่งความสุขนะครับกับพี่น้องชาวพุทธ ทุกท่านทุกคนนะครับ ทำอะไรก็แล้วแต่นะครับจากความพร้อมเพรียง นะครับก็จะทำให้เกิดความสำเร็จนะครับไม่ว่าจะทำการทำงานสิ่งใด นะครับ ความสามัคคีเท่านั้นที่ทำให้ชาติบ้านเมืองทำให้พระพุทธศาสนานี่เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปนะครับ พุทธศาสนาจะดีต่อไปจะยืนยาวต่อไปจะเสื่อมหรือจะดีนั้น ขึ้นอยู่กับ พุทธบริษัทอันมีพระภิกษุสงฆ์สามเณร อุบาสกอุบาสิกาคณะแม่ชีนี่แหละครับจะเป็นผู้จรรโลงพระพุทธศาสนา ตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ให้โอวาทเอาไว้ว่า พุทธศาสนาจะอยู่นานไม่นานนั้นขึ้นอยู่กับพุทธบริษัททั้งสี่ นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอฝากพี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจช่วยเป็นผู้ที่สร้างพุทธศาสนาของเราให้ถึงชั่วลูกชั่วหลานอีกต่อไปนะครับ300 เมตร ก็เดินเหมือนกับเมื่อวานนี้นะครับมือขวาจับข้อมือซ้ายเดินก้มลงอย่ามองไกลจนเกินไปนะครับเหมือนกับเดินสมาธินะครับ ก็ขอให้ทำอธิษฐานเอา ตัวใครตัวมันนะครับ ตัวใครตัวมันสำหรับจะทำคุณงามความดี เพื่อตอบสนองคุณของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ ตอนนี้ทางเพียรทองออดิโอก็ถ่ายภาพสดนะครับ ไปทั่วโลกเลยนะครับตอนนี้เป็นภาพสดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ตั้งอกตั้งใจ อธิษฐานในจิตในใจขณะที่เดินนะครับ ครับตอนนี้ก็กำลังผ่านกุฏิสีเหลืองๆเนี่ยนะครับที่อยู่ทางซ้ายมือ เป็นกุฏิของพระเดชพระคุณหลวงปู่ใหญ่หลวงปู่ศรีมหาวิโล สิ่งก่อสร้างอยู่ภายในสระ น้ำ15 ไร่นี้นะครับก็มีอยู่สองสิ่งด้วยกัน ก็อันได้แก่เจดีย์มณฑปกลางสระน้ำอันที่สองก็คือกุฏิของพระเดชพระคุณหลวงปู่ใหญ่ อยู่ อาศัยอยู่พักที่นี่สมัยที่หลวงปู่ของเรานะครับยังมีชีวิตอยู่ยังไม่ละสังขาร หลวงปู่ก็ละสังขารภายในกุฏิแห่งนี้แหละครับ ในปี 2554 นะครับ ครับทางด้านขวามือที่มองเห็นอยู่ในขณะนี้ ที่มีรถยนต์นะครับรถเบนซ์รถอะไรต่างๆอยู่ในนี้ก็เป็นยานพาหนะที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ใหญ่ ได้ใช้สมัยที่ยังมีอายุอยู่นะครับ พี่น้องยังไม่เคยเห็นก็ดูทางด้านขวามือ ทางด้านซ้ายมือก็เป็นกุฏิหลวงปู่นะครับ นกยุงก็อยากจะ ได้บุญด้วยนะครับ